สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันเล่นเกมหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ต้องถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ก็นะครับถ้าหากว่าใครที่สนใจนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดตามผมเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ เราไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ แค่เราโหลดแอปนะครับ แล้วก็เล่นเกมไปนะครับ เราก็สามารถถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แอปแรกที่เราต้องโหลดก่อนก็คือเป็นแอปของ True Money Wallet ก็คือเป็นแอปนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีนะครับผมนะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็ชื่อว่า True Money นะครับ จากนั้นก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ของเราเชื่อมต่อกับ True Money นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิก แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรามีแอปนี้แล้วนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปเกมนี้กันเลยนะครับ ก็ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่าแอป Happy Merge Bank นะครับ ก็เป็นแอปที่มาจากค่ายของ XM Studio นะครับ ก็แอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10K หรือประมาณ 10,000 ดาวน์โหลดนะครับ พื้นที่ที่เราจะใช้งานในส่วนของการดาวน์โหลดก็คือประมาณ 56 เมกะไบต์ตรงนี้นะครับ แอปนี้นะครับผมก็ได้ลองศึกษาแล้วนะครับ ก็ดูแล้วว่ามีการถอนเงินได้จริงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นดูนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ เดือนกันยายน 2565 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตล่าสุดวันที่ 29 นะครับ กันยายน 2565 นั้น ยังสามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านั่นเองทุกคนนะ ก็ถามว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ให้ดูวิดีโอนี้จนจบก่อนก่อนที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่รับเงินจริงก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนั่นเองทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตติดตั้งแอปนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของกระบวนการการดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของกระบวนการติดตั้งแอปนี้อยู่นะครับผมนะ เมื่อการติดตั้งเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบว่าแอปนี้มีความปลอดภัยหรือเปล่าต่อนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในส่วนของการสแกน แล้วก็ตรวจสอบว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่าตรงนี้นะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วปลอดภัยดีเราก็กดย้อนกลับไป แล้วก็กดที่คำว่าเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าแอปพลิเคชัน Happy Merge Bank แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมบวกเลขหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขาเขียนว่าวิธีการเล่นก็คือ2บวก2เท่ากับ 4 4บวก4เท่ากับ 8 8บวก8เท่ากับ 16 แล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 2048 แล้วก็คือรางวัลนะครับ เราก็กดที่คำว่าเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ จากนั้นก็ให้เราบวกเลขก็คือเป็น2บวก2ก็คือเป็น 4 แบบนี้นะครับ และเขาได้เขียนว่าให้เราไปกดที่เพชรตรงนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับผมนะระบบก็บอกว่าให้เรารับรางวัลทุกคนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราให้เสร็จสิ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้รับเงินไปนั่นเองทุกคนนะครับผม หลังจากที่เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเสร็จสิ้นให้เรากดที่คำว่าโอเคนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าถอนนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ถอนเงินสำเร็จ รอให้เงินเข้ามาเท่านั้นเองนะครับผมนะ แล้วก็เขาได้เขียนว่าให้เราเล่นเกมแล้วก็รับชมวิดีโอเพื่อที่เราจะหาเพชรเพิ่มนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นเพชรเนาะที่เราต้องสะสมนะครับ ซึ่งการถอนเงินนะครับก็คือขั้นต่ำอยู่ที่1บาทจุด05สตางค์นั้น ต้องใช้เพชรประมาณ 105 เพชรด้วยกันนะครับ แล้วก็บันทึกเมื่อกี้ที่เราได้ทำการถอนเงินไปตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนของการทบทวนอยู่นะครับผมนะ ที่เหลือเราก็ไปทำการเช็คอินก่อนตรงนี้เลยนะครับ กดคำว่าเช็คอินที่ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เช็คอินเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็สามารถที่จะถอนได้อยู่ที่1บาทจุด05สตางค์แต่ว่าเราต้องไปหาเพชรให้ได้ประมาณ 105 เพชรก่อนนะครับ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเพชรกันนะครับ ให้เรากดที่คำว่าย้อนกลับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเล่นเกมบวกเลขกันต่อนะครับ ก็4บวก4ก็เป็น 8 นะครับ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้ก็คือให้เราคลิกที่หีบสมบัติ เพื่อที่ว่าเราจะได้รับเพชรตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เราคลิกที่หีบสมบัติได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่หีบสมบัติเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับเพชรนะครับ อยู่ที่ 1.16 เพชรด้วยกัน ให้เรากดที่คำว่ากากบาทตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ผมน่ารู้สึกว่าเงินที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้อยู่ที่ 1.15 บาทเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาแล้วทุกคนนะครับ อันนี้เนาะ 1.05 บาทนะครับผ่าน PayMax นะครับ ก็ตอนนี้เงินเข้ามาทันทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดดูในส่วนของการถอนเงินที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เปิดที่คำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ และนี่นะครับผมนะก็ได้รับเงินจริงทุกคนนะ เพียงแค่เราดาวน์โหลดแอป แล้วก็เล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะถอนเงินได้ฟรีๆอยู่ที่ 1.05 บาท โดยที่ว่าเรานั้นไม่ได้เชิญเพื่อนเลยนะครับตรงนี้เนาะ ถ้าว่าใครสนใจนะครับผมนะก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปนี้ได้ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเดียวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นแล้วก็ได้รับเหรียญต่อไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็กดคำว่าตกลงไปนะครับ แล้วก็ผมนะครับก็จะทำการบวกเลขต่อนะครับแล้วก็มีอันนี้ก็คือเราก็กดถอนไป แต่ว่าเมนูนี้นะครับเราไม่ต้องเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่ได้รับเงินจริงนะครับ เราเพียงแค่กดเข้าไปแล้วก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นเกมกันต่อนะ ก็เป็นเกมบวกเลขนะครับถ้าเขาแนะนำเมนูนี้ล่ะ เมนูนี้ก็คือเป็นเมนูหนึ่งที่สามารถทำเงินได้จริง แต่ว่าเราต้องทำการแชร์ลิงก์นะ แต่ว่าเราต้องทำการแชร์ลิงก์ ฉะนั้นก็นะครับในแอปนี้แสดงว่าเราสามารถที่จะหาเงินได้เพียงแค่ 2 ช่องทางนะครับ ก็คือช่องทางแรกก็คือ การที่เรานั้นนะครับแชร์ลิงก์แล้วก็ได้รับเงินจากการที่เราแชร์ลิงก์อยู่ที่ 0.9 บาทนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือจากการที่เราเล่นเกมนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เลือกเลยว่าเราสนใจในส่วนของการหาเงินช่องทางไหน ถ้าหากว่าเป็นไปได้ในการหาเงินทั้ง 2 ช่องทางได้ เราจะมีโอกาสรับรายได้เยอะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สะดวกในการแชร์ลิงก์ เราสะดวกแค่ในส่วนของการหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกม เราก็เล่นเกมอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับตรงนี้เนาะ ฉะนั้นก็เพื่อนๆของเรานะครับ ที่เรามีอยู่นะ ก็ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้ เพราะว่าไม่ต้องเสียตังค์ทีนะครับ บอกเพื่อนของเราว่าช่วยโหลดแอปนี้หน่อย แล้วก็ไปรับเงินฟรีๆนะครับ อยู่ที่1บาทจุด05สตางค์เราจะได้รับอยู่ที่ 0.9 บาท แต่ว่าต้องบอกเพื่อนด้วยว่าช่วยดูวิดีโอประมาณสัก 20 วิดีโอให้เราหน่อยนะครับผมนะ ถ้าหากว่าเขาดูไปเราถึงจะได้รับอยู่ที่ 0.9 บาทตรงนี้นะครับ โอเคเราก็กดคำว่าเชิญไปแล้วก็แชร์ไปยังลิงก์ของเพื่อนๆของเราไม่ว่าจะเป็น Messenger หรือ Line ก็แล้วแต่นะครับนะเราก็ไปแชร์ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับตรงนี้เขาได้บอกชัดเจนว่าคลิกที่นี่เพื่อถอนเงินหลังจากที่เพื่อนของเราดูวิดีโอ 20 วิดีโอด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ มาถึงตรงนี้กันนะครับ ผมขอเล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็มาสรุปกันนะครับว่าแอปนี้เราควรเล่นยังไงกันต่อนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเมนูอื่นๆกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็แนะนำเมนูอื่นๆไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือว่าเมนูอันนี้ก็คือเป็นเมนูกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็คือเป็นเมนูในการหาเพชร ซึ่งเป็นเมนูเดียวกันกับเมนูนี้ ซึ่งมันมีแค่ 2 เมนูที่เราจะหาเงินได้ก็คือเมนูแรกก็คือเมนูเพชรนะครับ ก็คือเราต้องสะสมเพชรนะครับให้ได้อยู่ที่ 105 เพชรเราถึงจะสามารถถอนได้1บาทจุด05สตางค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องเช็คอินอย่างต่ำก็คือ 1 วันนะครับ ส่วนที่ 2 คือเมนูของการแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะหาเงินได้ตรงนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่ 2 เมนูนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถทำเงินจากแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถที่จะไป เล่นหรือไม่ก็ทำงานผ่านแอปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับคนที่ต้องการหาเงินด่วนๆอยู่ที่1บาทจุด05สตางค์นะครับ ก็นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง ANC Studio ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ